สวัสดีครับ มาทำโจทย์อนุกรมกันต่อนะครับ ชื่อพี่ตอมนะครับ รับสอบติวการสอบแข่งขันทุกสนามนะครับผม อันนี้ยังเป็นซีรีส์อนุกรมอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำโจทย์อนุกรมกัน อันนี้เป็นข้อสอบกพนะครับ บอกได้เลยว่าอนุกรมข้อนี้ยากมากนะครับ โจทย์ให้มามี3นะครับ มี3 14 7 45 15 124 31และถามว่าตัวถัดไปเป็นอะไรเนาะช้อยมี160 252 315 378พี่เห็นโจทย์ตอนแรกก็ใช้เวลาคิดอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างยุ่งยาก อันนี้เราต้องแบ่งออกเป็นอนุกรม2อนุกรม2ถึง3อนุกรมด้วยกันที่มันซ้อนกันอยู่ อันแรกนะครับเราดูนะครับ เดี๋ยว อันแรกที่ เราดูเนาะ ปากกาเป็นสีแดงแล้วกัน นะ อันนี้นะครับขออนุญาตเขียนเนาะเราจะดูว่า3กับ7เนี่ยมันต้องบวก4ใช่ไหม บวก4เนาะ7มา15มันต้องบวกอะไรบวก8ถูกปะ15มา31มันบวกอะไร มันบวก16แล้ว31ไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวฝั่งเนี้ยซึ่งเราต้องหานะเขาถามตัวนี้เราก็จริงแต่ว่าเราต้องหาเพิ่มตัวนี้เพื่อที่จะมาหาตัวนี้อีกทีหนึ่งเนาะ31แล้วก็มาตัวนี้เราดูว่า4มา8แล้วก็มา16อันนี้มันจะซ้อนกันอีกทีหนึ่งจาก4มา8 8มา16ถูกไหม4คูณ2ได้8 8คูณ2เป็น16ถูกไหมตัวนี้ก็น่าจะเป็น16คูณ2ถูกไหม น่าจะเป็น16คูณ2มันจะได้เป็น32ถูกไหม32แปลว่าตัวนี้ก็น่าจะต้อง ตัวนี้ก็จะบวกถูกไหม บวก32บวก32ถูกไหมมันถึงจะเป็นตัวนี้31บวก32เป็นเท่าไหร่ ก็คือ63ถูกไหมถูกไหมเป็น4 8 16เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น32 32 31กับ32เป็น63ทีนี้เราจะหาตัวนี้กันแล้วนะหาตัวนี้กันเดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีนิดนึง ตัวนี้กัน สมมติเป็นสี ม่วง เราจะดูความสัมพันธ์ของตัวนี้14ถูกไหม14กับตัวที่อยู่ใกล้มันคือ7 14หาร2มันจะได้7เห็นไหม14หาร2จะได้7 45หาร3มันจะได้15เห็นไหม124ถ้ามันหาร4มันจะได้31เพราะฉะนั้นตัวตรงเนี้ยมันต้องหารอะไรมันต้องหาร5ถูกปะ มันต้องหาร5แล้วมันจะต้องได้63แล้วอะไรหาร5มันถึงได้63เราก็ทำกันเหมือนกับการตรวจคำตอบผลหารเนาะก็คือจะต้องเอาตัวหารคูณกับผลลัพธ์ถูกไหมก็จะได้เป็น63คูณ5 5 3 15เนาะ5 3 15 5 6 30เป็น31เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ315เนาะคำตอบก็คือข้อ3เนาะ315ข้อนี้จะซับซ้อนนิดนึงเนาะเราดูตั้งแต่นี้เลยนะครับหาผลต่างของพจน์นี้ก่อน3กับ7เนาะ7กับ15 15กับ31นะแล้วก็มาดูว่าไอ้ผลต่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นลักษณะของพหุคูณของ4เนาะจาก4คูณ2มาเป็น8 8คูณ2มาเป็น16เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็น16ต้องคูณกับอีก2เป็น32พอได้32แล้วเอาพจน์นี้คือ31บวก32เพื่อหาตัว63หาออกมาตัวนี้คูณบวกกันแล้วได้63 63เพื่อที่จะมาดูตัวนี้อันนี้ความสัมพันธ์ก็ ครึ่งหนึ่งเอา14หาร2มันจะได้ตัวที่ติดกันคือ7ถูกไหมตัวนี้เหมือนกันเอา45หาร3จะได้15ตัวนี้เอา124หาร4มันได้31เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันต้องหาร5แล้วมันจะต้องได้63ซึ่งมันก็คือ315คำตอบก็คือข้อ5ไอ้ข้อ3นะ315ก็ ยากอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องใช้การทำโจทย์บ่อยๆแล้วถึงจะมองออกนะครับอันนี้ก็เป็นการติวอนุกรมเลขคณิตนะครับสำหรับข้อสอบกพ.ซึ่งเป็นภาคกก้าวแรกสู่ราชการนะครับใครอยากเป็นข้าราชการ ใกล้สอบเข้ามาทุกทีแล้วสำหรับกพ.นะครับใครอยากติวตัวต่อตัวทักได้นะครับ LINE ID ศักดิ์ชัยนะครับ SAKCHAI 634นะครับศักดิ์ชัย634ขอบคุณมากครับ